อ่ะ
เปิดฤดูกาลมา
เปิด มันปังเกินต้านมาก
มันปังมาก
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของเรา
ยังไงคะ
ก็ ถ้าไม่มีแม่ๆที่คอย support ไม่มีอะไรแบบมันก็ไม่ปังอะฮะแต่ว่า
เออ
ยังไงเราไม่ได้พูดแบบดีเวอร์เข้าตัวเองนะครับ แต่อันนี้ด้วยความแบบที่แม่ๆจริง ๆ ที่แบบว่าเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เราก็ พยายามที่จะรักษาทุกคนอะไว้ อยาก เข้าหาทุกคนเลยให้ถึงทุกคนนั่นแหละ แต่ว่าด้วยความที่แบบว่า เยอะจริงๆ
เออ
ก็เหมือนจากเราอยู่บันไดชั้นหนึ่งอะไรเงี้ย มันก้าวกระโดดไปแบบ ชั้นที่9อะไรเงี้ย
อื
มัน
ม
แป๊บเดียวจริง ๆ แล้วการที่แบบว่าพ่อให้มาแบบยิ่งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งการที่กระโดดข้ามมันไม่ได้แค่แบบเรื่องง่ายแล้วมันเรื่องยากมากหลังจากที่ ต้องมาฝึกต้องมาอะไรใหม่ แต่ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมอยู่ชั้นหนึ่งแล้วก็ไปชั้น9เลย แต่ผมก็ต้องกลับลงมาเพื่อจะไต่ระดับไปเรื่อยๆใช่ครับ
อย่างล่าสุดก็ดราม่าเรื่องชุดแดนเซอร์ อันนี้เราก็คือโดนกับตัวด้วยรู้สึกไงบ้างคะ
ยังไงอ่ะเราแต่ มันไม่รู้ว่าห้องชุดจะออกแบบยังไง แต่ได้ยินแค่ครูบอกว่าชุดมันโป๊นะ มัน โชว์นู่นนี่นั่นพยายามอย่ากินเยอะอย่างเงี้ยผมก็รู้แล้วแหละว่า
อ่าอ่า
ตอนแรกผมนึกว่าแค่ปิดตรงนี้แล้วแค่เอาแค่ช่วงอันนี้
อ่าอ่า
เออ
แต่พอออกมาแล้วก็โอ้ ถ้าจะใส่ยังไม่ต้องใส่ดีกว่าอะไรเงี้ย
<laughs> แล้วพอเราได้เห็นกระแสมันมีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ลบเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ผมช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้แบบเข้าดราม่าเลยครับ
อ่า
เพราะว่ายังไงอะถ้าเราไปอ่านมันก็ เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไร ซึ่งเขาไม่ได้อยู่กับเราอย่างเงี้ยเขาไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็พูดมาเลยพูดก็ช่างเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม นอกเหนือจากเรื่องชุดที่เป็นดราม่าเขาก็บอกว่าท่าเต้น แซ่บมากสำหรับ
ฤดูกาลนี้
ฤดูกาลนี้เซ็กซี่มาก
ก็ มันก็เซ็กซี่แหละครับแต่ว่าด้วยครูที่สอนอ่ะ อยากให้มีแบบว่าแต่ละท่าเต้นแต่ละเพลงให้มีแบบว่ามีจุดเด่น
อืม
ครูก็เลยต้องเพิ่มเสริมตรงนี้เพิ่มว่าตรงนี้คนต้องชอบแน่นอนเลยคนต้องถ่ายไปลง TikTok แน่นอนเลยอะไรอย่างงี้ อย่างเพลงโชว์เพลงใหม่เอ้ยเพลงโชว์ใหม่ก็จะมีแบบท่าตื้อๆอะไรเนี้ย
อ่า
รอดูเลยครับ Big Mountain นี้ต้องมีแน่นอนเลย
อ่
ท่าเนี้ย
เป็นไวรัลแน่นอน
า เออ
ใช่
ต้าวหยองรู้สึกไงบ้างกับที่แบบว่าตอนเนี้ยมันก็ยังมีคนคอมเมนต์อยู่บอกว่าเราเหมาะกับการเป็นแดนเซอร์มากกว่าที่จะมาเป็นนักร้อง
ก็ผมก็ไม่ค่อยได้สนใจตรงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าผมก็พยายามแล้ว ซึ่งผมไม่ได้มีแบบว่าพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยจะมาร้องเพลง แต่ผมก็พยายามแล้ว ก็คือคนไม่ชอบก็ไม่ชอบจริง ๆ อะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ได้ซีเรียสครับ ด่ามาเลย ยิ่งด่ายิ่งมีกระแสอย่างเงี้ย
ยิงดัง
เออแต่คือตัวเราเองก็คือพัฒนาคอยฝึกตลอด
อย่างผมอย่างร้องเพลงไปทุกวันอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าผมปล่อยละเลยนะครับ บางทีผมก็ยังมีแบบก่อนขึ้นร้องแบบเฮิมเฮิมอะไรอย่างเงี้ยไปด้วย
เออ
อย่างสมมติว่าร้องผิดร้องเพี้ยนอย่างเงี้ยพ่อก็จะติตลอดเวลาลงมาว่าทำไมร้องแบบนั้นลูกโน่นนี่นั่นอะไรนะผมก็พยายามปรับไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณนะครับผมทุก 4 ปีนะครับผมที่ติดตามผมมาก็ยังไม่ไปไหนเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังเป็นแรง support ที่ยังแบบว่าขาดเหลืออะไรที่ตกบกพร่องนะครับผมก็พยายามที่จะ support ผมทุกอย่างเลย ก็ ไม่รู้ว่าทุกคนจะรักแค่ไหนนะครับผมแต่ผมก็อยากให้ทุกคนรักไปนานๆนะครับผมขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม้แต่ เงินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นของแม่ๆพี่ๆทุกคนเลย ผมไม่เคยคิดว่าเป็นของตัวเองเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนจริง ๆ เลยนะครับ